สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะที่อยู่ในไลน์นี้นะ วันนี้นะคะก็เป็นบูธของรถยนต์ซูซูกินะคะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ กับแคมเปญซูซูกินะคะ ใครที่สนใจรถยนต์นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูในไลน์นี้ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดการออกรถนะคะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ บูธรถยนต์ของเรานะคะ มีทั้งหมดหลายรุ่นเลยค่ะ ลูกค้าใครที่สนใจนะคะ ก็วันนี้นะคะอยู่ถึงสี่ทุ่มนะคะ กับแคมเปญดีๆ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆ ต่างๆ มากมายนะคะ เข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีรุ่นไหนกันบ้างเนาะสำหรับรุ่นแรกนะคะก็จะเป็น Suzuki Swift เลยนะคะ คันนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ สีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้มีชุดแต่งติดเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ เป็นสีดำคาดสีแดงสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรุ่นต่อๆไปนะคะ กับตัวนี้ก็จะเป็น Suzuki Celerio นะคะ อันนี้นะคะประหยัดน้ำมันมากๆเลย เครื่องพันซีซีนะคะ ผ่อนสบายเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ สำหรับพนักงานบริษัทหรือราชการนะคะ และวิสาหกิจก็สามารถออกรถยนต์ใหม่ป้ายแดงไม่ต้องใช้คนค้ำได้นะคะค่างวดตัวนี้นะคะ ประมาณ หกพัน กว่าบาท ใครที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปก็ไม่ต้องค้ำเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสวิฟรุ่นนี้กันนะคะ เยอะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นสวิฟนะคะ ตัวรองท็อปนะคะ แต่งจัดเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น wrap สติกเกอร์หรือทำสีนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ มีทั้งหมดหลายสีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กนะคะ แล้วก็ชุดแต่งนะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ เอ ร้อนร้อน คนมันมาทางนี้ดีกว่าคนมันเยอะ ก็ฝากโปรโมชั่นไว้ประมาณนี้เนาะ แค่นี้แหละ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ